สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับการตะลุยทำโจทย์ข้อสอบ Toeic กันนะครับ โอเคสำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับ เขาบอกว่า During the seminar, Miss William taught blank how to calculate the annual return on an investment. แล้วก็เขามี choice มาให้เรา สี่ ข้อนะครับ ข้อ A they ข้อ B their ข้อ C them แล้วก็ข้อ D themselves โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอาจจะต้องวันนี้อาจจะต้องอธิบายไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันเนาะ โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาต้องการจะวัดความรู้ของเราในเรื่อง pronoun เหตุผลที่โฮมรู้ว่าข้อนี้เขาต้องการจะวัดเราเรื่องนี้นะครับหนึ่งคือโฮมสามารถดูจาก choice ได้เลยนะครับ คือเวลาที่เราจะทำโจทย์ข้อสอบ Toeic เนี่ย ถ้าเราสังเกตที่ choice มันจะบอกเราได้ทันทีว่าเขาต้องการจะวัดเราเรื่องอะไรนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ choice ทั้ง สี่ ข้อนี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในคำศัพท์ประเภท pronoun ทั้งหมดนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าแบบเฮ้ย pronoun คืออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังกันช้าๆนะครับคอนเซปต์ของ pronoun แล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนเนาะจะได้ชัดๆนะครับ pronoun เนี่ยสะกดอย่างนี้นะครับ P R O N O U N นะครับ pronoun นะครับ pronoun เนี่ยคือหนึ่งในประเภทของคำศัพท์นะครับ ผมเขียนว่าอะไรอ่ะหนึ่งในประเภทคำศัพท์นะครับ ที่เอามาใช้แทน noun ใช้แทน noun แล้วก็คีย์สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้แทน noun ที่เคยถูกกล่าวไปแล้ว หรือว่าเคยถูกเรียกไปแล้วนะครับ หลักๆของ pronoun เนี่ยเขาจะให้คำจำกัดความไว้แล้วก็หน้าที่ของมันไว้ประมาณนี้นะครับโอเคขยายหน่อยตึ๊ดๆอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อีกทีนะครับ pronoun คือหนึ่งในประเภทของคำศัพท์ที่เอามาใช้เพื่อใช้แทน noun ที่เคยถูกเรียกไปเรียกไปแล้วนะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่น สมมุติว่าผมเรียกว่าคนนั้นชื่อทอมนะครับ ครั้งต่อไปผมจะไม่เรียกว่าทอมทุกครั้งนะครับ ผมจะเรียกว่า he หรือว่า ผมเรียกสุนัขว่า dog ไปแล้ว ครั้งต่อไปผมจะเรียกมันว่า it นะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า dog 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 ซ้ำกันทุกประโยคนะครับ ยกเว้นในกรณีที่ไม่ได้พูดถึงมันไปสักพักแล้ว เราถึงจะใช้คำว่า dog เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค เรากลับมาพูดเรื่องหมาตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวอันนี้โฮมลบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราไปดูใน choice น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ แต่ทีนี้คอนเซปต์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ pronoun นะครับ pronoun เนี่ยยังมีอีกหลายประเภท ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูประกอบกันใน choice น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันนะครับ ข้อจากข้อแรกนะครับ they นะครับ they เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองเลยแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะครับไม่เป็นเหลืองแล้วหรอ ช่างมัน <laughs> สีขาว สีขาวก็ได้นะครับ อ่ะ they นะครับ they เนี่ยเป็น pronoun นะครับ ที่โอ้ปากกา ปากการวน เป็น pronoun ที่เอามาใช้เรียกประธานนะครับ ซึ่งคำที่เราจะคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้จะเป็น pronoun ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุดเนาะ pronoun ของมันก็จะมี he she it I you we they นะครับ จะสังเกตว่าคำพวกนี้มักจะเป็นคำที่อยู่ต้นต้นต้นประโยคเสมอนะครับ เพราะว่ามันเป็นประธานเนาะ นี่คือ pronoun ประเภทแรกนะครับ ประเภทต่อมา เปลี่ยนสีหน่อยนะครับ จะได้ไม่งงกันเนาะ เอาเป็นสีสีฟ้าแล้วกันจะได้ชัดๆ ตึ๊ดๆอ่ะ อันที่สองผมจะไม่ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะแล้วกันนะครับ pronoun ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ เช่นในกรณีที่โฮมจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นของโฮมใช่ไหมครับ เช่นแบบ this is my pen นี่คือปากกาของฉัน หรือว่า this is my father คนนี้คือพ่อของฉันอย่างนี้นะครับคำศัพท์ pronoun ประเภทแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย ก็เดี๋ยวผมลองพูดไล่ให้ฟังก่อนนะครับ ว่าน่าจะคุ้นๆกันเนาะ มันก็จะมีตั้งแต่ its นะครับ his her my นะครับ my คือ my name นะครับ your แล้วก็ our o u r our นะครับ แล้วก็ their ก็คือคำนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ pronoun ประเภทที่สาม อ่ะ pronoun ประเภทที่สามอันนี้นะครับ เป็น pronoun ที่เอามาใช้เรียกกรรมในประโยคนะครับ อย่างข้อ A เนี่ยเราเอาไว้เรียกประธานถูกต้องไหมครับ ส่วนข้อ C เราเอาไว้ใช้แทนคำที่อยู่ในฐานะกรรมในประโยค หรือว่าคำที่เป็นผู้ถูกกระทำอ่ะในประโยคนะครับ them เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คำอื่นก็จะมี him มี her it เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี me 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 ที่แปลว่าตัวฉันนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวจะงงกันครับ เดี๋ยวผมผมมีทำตารางไว้ให้นะครับ เดี๋ยวตอนแรกว่าจะเดี๋ยวค่อยหยิบมาเนาะ แต่ว่าหยิบมาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าน่าจะเป็นประโยชน์กว่านะครับเด้งมาตรงนี้ โอเค ค่อยดึงมาก็ได้เนาะ อย่างนี้น่าจะเข้าใจง่ายกันกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ด้วยเลยเนาะ ก็จะมีก้อนบนสุดนะครับ ก้อนนี้ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่ะ โอเค ก้อนนี้ เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ก้อนนี้ อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียว โอเค พอเห็นภาพมากขึ้นไหมครับ ก็เนี่ยนะครับ นี่คือ นี่คือคำที่โฮมไล่พูดไล่ให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นะครับของ them เนาะ them นะครับ pronoun ที่เอาไว้ใช้เรียกแทนกรรม ก็จะมี him มี her มี it มีมี you มี us แล้วก็มี them นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ choice ข้อ D ข้อ D เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามพูดช้าๆนะครับอลองตั้งตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ themselves เนี่ยจะคล้ายๆกับข้อ C นะครับ ก็คือเป็น pronoun ที่ใช้แทนกรรมเหมือนกันนะครับ เหมือนข้อ C นะครับ แต่แต่นะครับ มันจะถูกใช้เมื่อเราต้องการจะกล่าวถึงประธานในประโยคนะครับ ประธานในประโยคเดียวกันใช้คำนี้ดีกว่าน่าจะเข้าใจง่ายกว่าครับ ยาวนิดนึงนะครับ ผมก็เขียนหนังสือไม่เร็วด้วย โอเค นี่นะครับ ทั้งก้อนนี้นะครับ ใช้เรียกประธานในประโยคเดียวกัน หมายถึงว่า ในกรณีที่เราจะใช้คำประเภทนี้เนี่ย ประธานจะต้องถูกกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งในฐานะกรรมนะครับ เช่นผมประโยคที่ว่า I taught myself English อย่างเงี้ย ก็คือโฮมสอนภาษาอังกฤษตัวเองนะครับ หรือว่าใช้คำว่าอะไรเดียวผมกำลังนึกอยู่นะครับ โอ้นึกไม่ค่อยออกเลย <laughs> พอคิดนึกนึกไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าพอพอพอเห็นภาพไหมครับ เดี๋ยวยังไงลองไปดูใน choice เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีแล้วกันนะ เอ้ยไม่ใช่ใน choice ในโจทย์นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีนะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะพอแยกแยกกันออกนะครับว่าไอ้ pronoun สี่แบบนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ he นะครับ he อ่าไม่ใช่ he pronoun ชนิดแรกที่เอาไปใช้เรียกประธานนะครับ ถ้ามันจะถูกเอามาเรียกเนี่ย หรือว่าถูกเอามาใช้เนี่ย มันจะต้องมาแทนคำว่า Miss William นะครับ เพราะ Miss William เป็นประธานในประโยคเนาะ อ่ะ อันนี้น่าน่าน่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนอ่า pronoun ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันไม่มีตัวอย่างเนาะ แต่ถ้าจะให้ใส่ก็อาจจะใส่ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย how to calculate นะครับ อาจจะตัด the ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น their นะครับ อย่างนี้ ก็คือแสดงว่าโอเคเป็น annual return หรือว่าผลตอบแทนประจำปีของพวกเขานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการนะครับ อ่า คือกรรมในประโยค เพราะว่าตอนนี้เรามีประธานแล้ว เรามี verb แล้วนะครับ เราต้องการกรรมในประโยคนะครับ กรรมนะครับ กรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการกรรมประโยคนี้ต้องการกรรมในประโยคเนี่ย เราก็จะเหลือ choice สองข้อคือข้อ C กับข้อ D ถูกต้องไหมครับ เพราะทั้งสองข้อนี้มันคือ pronoun ที่เอาไว้ใช้เรียกกรรม ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นข้อไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าข้อ D นะครับ themselves ใช้แทนกรรมก็จริง แต่มันจะต้องกล่าวถึงประธานในประโยคเดียวกันนะครับ ซึ่งประธานในประโยคตอนนี้มันคือ Miss William ซึ่ง Miss William คือคนหนึ่งคน แต่ themselves เนี่ยมันคือกลุ่มคนนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเป็น themselves ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือข้อ C ข้อเดียวนะครับ ก็คือ them ก็คือสอนพวกเขานะครับ ซึ่งเราไม่รู้พวกเขาคือใครเนาะ อาจจะเป็นประโยคก่อนหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น taught them นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งประโยคเนี่ยก็จะเป็น During the seminar, Miss William taught them how to calculate the annual return on an investment. ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็จะได้ความหมายประมาณว่า ในช่วงของการสัมมนาเนี่ยคุณวิลเลียมได้สอนพวกเขาในวิธีวิธีการคำนวณ annual return ผลประกอบการประจำปี ของการลงทุนอย่างนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้เราคุยกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หรือว่าอ่ามันก็คอมเมนต์ได้อย่างเดียวเนาะอ่าก็คอมคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าอันนี้อยากจะรบกวนทุกคนนะครับ คือคราวที่แล้วเดี๋ยวผมได้รับคอมเมนต์มาว่าสีตัวอักษรมันอ่านยากนะครับ เพราะว่ามันมันจมไปกับ background เนาะ ผมก็เลยลองปรับสีดูนะครับอยากรู้ว่าสีประมาณนี้ทุกคนเห็นชัดหรือเปล่า หรือว่าอยากให้คมไทยเป็น background สีขาวไปเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ